องค์จึงตรัสให้เราแผ่เมตตาให้ตัวเองให้มาก เพราะเมื่อเราแผ่เมตตา ให้อภัย ความผิดพลาด ความ ไม่ดีของตัวเองต่างนั้น เราก็สามารถ ให้อภัยคนอื่นได้ง่าย ที่ให้อภัยนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า รับหูรับตาไม่ต้องพูดแล้วอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันก็เป็นเรื่องที่มันจะต้องแก้ไขเหมือนกัน แต่เราถือว่าเป็นงานที่เรากำลังทำอยู่ เป็นงานที่ยังไม่เสร็จ ยังไม่เรียบร้อยแต่มันเป็นงานที่เราเอาใจใส่อยู่ นั้น เมื่อมีเหตุการณ์ร้ายในบ้านเมือง เมืองไทยอาจจะไม่เป็นตัวอย่างที่ดีแต่เอาเมืองนอกแล้วกัน เหตุการณ์ร้ายในบ้านเมืองเมืองนอก มันจะมี ผู้ใหญ่จะเป็นรัฐมนตรีหรือบางทีจะเป็นนายกลาออกรับผิดชอบ ทั้งที่ตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนั้นโดยเฉพาะ แต่ถือว่าเพราะเป็นหัวหน้างาน และเป็นผู้ใหญ่ ก็เป็นธรรมเนียม เป็นสิ่งที่เหมาะสมว่ารับผิดชอบโดยการลาออก นี่การที่ ผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง รับผิดชอบ ในส่วนที่ ตัวเอง ดูแล โดยที่ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัว อาตมาขอเปรียบเทียบกับความรู้สึกของนักปฏิบัติต่อกิเลส สิ่งร้ายที่เกิดขึ้นในใจ คือไม่มีความรู้สึกว่า เป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องของธรรมชาติเกิดตามเหตุตามปัจจัย อันนี้เป็นเรื่องเป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่ง เพราะเราเป็น ผู้นำชีวิตหรือเราเป็นหัวหน้าเราเป็นผู้ดูแล เราก็รับผิดชอบเราก็ต้องรับผิดชอบถ้าเรามีกิเลสแล้วก็เบียดเบียนคนอื่นแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหาย เราก็รับผิดชอบ แต่รับผิดชอบ โดยที่ รู้เลยว่ามันไม่ใช่ว่าเรา ไม่ดี นั้นในศาสนาหรือปรัชญาทั่วไป ก็เริ่มต้นโดย อุดมการณ์ แล้วก็ไปเอาอุดมการณ์นั้นประยุกต์ใช้กับเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต พุทธเหมือนกับ top down นะครับ แต่ของพุทธศาสนาคือ bottom up คือเริ่มต้นด้วยประสบการณ์ธรรมดาธรรมดาในชีวิต เรื่องความเกิดความแก่ความเจ็บความตายแล้ว น้อมเข้ามาดูธรรมชาติของตัวเอง แล้วก็สรุปจาก ธรรมชาติไม่เอาคำสรุปก่อนแล้วก็พยายาม บีบประสบการณ์ให้มันเข้ากับอุดมการณ์และปรัชญาแล้วคือถือว่าประสบการณ์ต้องมาก่อนปรัชญา พุทธเจ้าบรรลุแล้ว จึงเปิดเผยจึงแสดงธรรม นั้นอย่างเช่นใน ศาสนาเป็นศาสนาถือว่า คน มนุษย์ทุกคนในมีบาปเดิม ชั่วโดยธรรมชาติ พุทธศาสนามองอย่างไงมา พุทธศาสนามองชีวิตคนเราชั่วเหมือนกันชั่วทุกคน ใช่ปะ ชั่วประเดียวประดาวนะแต่ไม่ใช่ชั่วไม่ดีนะ ชีวิตและยิ่งเราสติเราดีแล้วให้ชีวิตก็มันชั่ววูบ ไม่ใช่ชั่วร้ายมันชั่ววูบ ชั่วแล่น พอเราได้ดูเรื่องนี้บ่อยๆไม่ใช่ว่าต้องเชื่อในคำสอนพุทธเจ้าไปดูตรงนี้ดูความ เกิดดับดูความเปลี่ยนแปลงดูความไม่แน่นอน ในเวลานั่งสมาธิเราก็ดูแบบละเอียดอ่อนมาก ในชีวิตประจำวัน ทำต่อ อาจจะ ไม่ละเอียดไม่ลึกซึ้งมากเท่าเวลาเรานั่งแต่มันเป็นงานอันเดียวกัน พยายามน้อมจิตไปสู่ความไม่แน่นอนความเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัยบ่อยๆและปัญญามันก็ค่อยๆมีกำลังเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ดูว่า อาตมาเคยพูดกับ เมื่อ ไม่นานมานี้ไปวัดนานาชาติก็พูดกับพระว่าบางทีนะ พระเรานี่สมาธิดีๆ สู้พระที่สมาธิไม่ดีไม่ได้นะ ให้กำลังใจพระบวชใหม่นะ ท่านสนใจอะก็เป็นยังไง อาตมาบอกสังเกตไหมว่าพระบางรูปนะสมาธิดี ท่านออกมาช่วยงานมาทำอะไรในที่ส่วนรวม มีการพูดบางอย่างไม่เรียบร้อยหรือไม่ทำให้เกิดปัญหาบางอย่าง แต่ พอ กลับกุฏิแล้วนั่งสมาธิแบบเดียวปล่อยวางได้หมดเลย ก็เลยไม่เห็นโทษของการกระทำเป็นคนที่ใครๆก็ไม่ค่อยน่ารัก เพราะถ้ามีพลังจิตมากเพราะเกิดความเดือดร้อนใจเสียใจ มีความ ทุกข์ว่าโอ๊ยไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยไม่น่าทำอย่างนั้นเลยพอรู้สึกแล้วปล่อย พลังจิตที่สูงมากแต่ทั้งด้านศีลเนี่ยมันกลายเป็นไม่ค่อยจะเรียบร้อย พระแบบนี้ไม่ค่อยจะมีเพื่อนเท่าไหร่ ส่วนพระบางรูปนะ ก็อยู่กับหมู่คณะ บางทีเผลอไปพูดอะไรบางอย่างไม่น่าพูดเลยหรือว่าทำอะไรทำให้องค์อื่น เสียใจ ตอนกลับกุฏิจะนั่งสมาธิจะเดินจงกรมแย่มากเลย นั่งก็ไม่เป็นที่นั่งเรียนเดินจงกรมก็ไม่เป็นที่เดินเสียใจ เสียใจมากสมาธิเนี่ยไม่ได้เลยต้อง <laughs> เป็นชั่วโมง ต้องมาบอกว่าทุกข์นะแต่ทุกข์เป็นประโยชน์เพราะหลังจากนั้นจะระมัดระวัง เพราะเราก็เกิดปัญญาแห่งความสัมพันธ์ระหว่างศีลกับสมาธิได้ชัดเจนในลักษณะที่ไม่มีวันลืม ในภาคปฏิบัติโดยส่วนรวมอริยมรรคมีองค์แปดนะสมาธิไม่ดีนี่ว่าเป็นประโยชน์ <laughs> มีประโยชน์ตรงนี้เพราะเราจะเห็นเลยว่าการกระทำทั้งกายทั้งวาจานี่มีผล ต่อการปฏิบัติมาก คือถ้ามีการมีผล ลักษณะทำให้ฟุ้งซ่าน ทำสมาธิไม่ได้ อันนี้ก็ แก้ได้ ทำให้เราสำรวมมากขึ้นแต่พระที่ท่านทำสมาธิ ดี ปล่อยวางได้มันไม่ใช่ว่าท่านไม่ได้รับผลร้าย ท่านก็รับเหมือนกันในแง่ของอวิชชา แล้วก็ในภาพรวมของการเจริญในมรรคก็จะเป็นอุปสรรคจะเป็นอุปสรรคที่ท่านอาจจะไม่เห็น นั้นคนที่ พลังจิตสูง บางทีอยู่ใน ถกเถียงกันหรือว่าสนทนาธรรมกันไม่ค่อยสนุก เพราะว่าท่านจะเป็นผู้ที่ใช้จิตคมปัญหาไม่ค่อยอยากจะฟังความคิดเห็นของคนอื่น คมไว้เลยเหมือนที่ท่านคมด้วยพลังจิตเวลานั่งสมาธิ ฉะนั้นสิ่งที่ ความสัมพันธ์ระหว่างภายในภายนอกมันก็มีหลายประเด็น โดยทั่วไป ความก้าวหน้าในธรรมภายใน จะมีผลดีต่อวินัย และก็จะมีผลดีต่อการสร้างประโยชน์และความสุขแก่ส่วนรวม แต่ก็ยังมีบางประเด็นที่ว่าคุณธรรมบางอย่าง ถ้าเราพัฒนา ขาดจากบริบทของมันหรือว่าไม่สมดุลกัน มันจะเกิดมีปัญหาในชีวิตด้านนอกได้ อย่างนี้มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่มันมีคำตำหนิ บ่อยๆว่าโอ้คนนั้นเข้าวัดมานานแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้หรือว่าอย่างที่เขาชอบว่ากันนะฮะ บางทีการปฏิบัติข้างในเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ ก็จะเน้นที่ธรรมะบางข้อ โดยขาดคุณธรรมแวดล้อม ส่วนมากคุณธรรมมันเป็นกลุ่มๆเนี่ยต้องปฏิบัติให้พร้อมกันมันจึงจะได้ผล นั่นก็ตามวันนี้ก็ได้บรรยายหรือว่ายกข้อสังเกต บางข้อเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ระหว่างด้านในด้านนอกและการปฏิบัติของเราต้องให้ความสำคัญทั้งสองอย่าง แล้วก็พยายาม สังเกตอย่างที่ว่าการกระทำการพูดกับ จิตใจมันสัมพันธ์กันยังไงมีผลต่อกันและกันยังไง เห็นผลของสมาธิในชีวิตประจำวันจะไม่ขี้เกียจนั่งสมาธิ เห็นผลของการเจริญสติในชีวิตประจำวันต่อการทำสมาธิก็จะไม่ประมาทในการ ทำสติในชีวิตประจำวัน แต่ก็ต้องพยายามนะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมส่วนมากก็จะชวนให้ หลง ชวนให้เพลิดเพลิน มากกว่าอย่างอื่นนั้นก็ต้องคอยกลั่นกรอง เรื่องข่าวเรื่องอะไรอะไรทุกวันนี้ สิ่งเพ้อเจ้อไร้สาระ ก็ได้รับเกียรติเป็นข่าวเสียแล้ว เมื่อวันก่อนเนี่ยคุยกับลูกศิษย์เนี่ยอยากจะทราบว่าข่าวบ้านเมืองทุกวันนี้มีอะไรบ้าง อะไรคือข่าวใหญ่สุดในประเทศไทย เขาก็เล่าว่าเป็นเรื่องดาราคนหนึ่งที่ว่า ใครเป็นพ่อของลูก อาตมาเอ๊ะนะเอ๊ะทางความหมายว่าอาตมานั้นไม่ใช่ข่าวนั่นก็คือสิ่งไร้สาระสิ่งส่วนตัว เป็นสิ่ง ไม่น่าจะมีชื่อว่าข่าวได้เลยสงสัยเหมือนกันว่าใครเป็นคนตัดสินว่าอะไรเป็นข่าวอะไรไม่ใช่ข่าว ผู้ที่จะรู้ได้ คือจิตที่มีสติ นั้นให้เรา อย่าเพิ่งงมงายว่าสิ่งไหนมีชื่อ ว่าข่าวต้องเป็นข่าวเสมอไป เหมือนสิ่งที่มีบุญไม่ใช่บุญเสมอไปบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าบาปไม่ใช่บาปเสมอไป เราไม่หลงชื่อของมันก็ดูผลที่เกิดขึ้นกับชีวิตความจำเป็นข้อดีข้อเสียประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ในการเกี่ยวข้อง มันจึงจะถูกต้อง อะไรวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา
หันธรรมยังธรรมจักขวาตาตุตรังพุท มาเส